เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ ChatkaChat Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะก็อยู่ในซีรีส์ของการไต่แรงค์ประจำวันนะ ตอนนี้ก็ขึ้น Star มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็ได้รับบทเป็น mage นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเกมนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทีมเราไม่มีแท้งนะฮะ ก็คงจะเล่นยากแหละ แล้วฝั่งนู้นนี่ก็ครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะฮะ มาเริ่มเกมกันแล้วนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แตะ mage เท่าไหร่เลยนะฮะ มีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยที่จะร่วมสงครามนะฮะ เหมือนเช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมขอกำลังใจจากคุณผู้ชมนะฮะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และเราก็อยู่เลนกลางนะ เจอกับ Scarlet Witch นะครับ ก็ต้นเกม Human Torch ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว Human Torch ค่อนข้าง เน้นไปทางกลางเกมนะฮะ ต้นเกมก็ใช้ skill 1ต่อไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะอัพเป็น skill 2นำ skill 1เนาะก็ step เช่นเดิมฮะใครยังไม่ได้ดูวิดีโอเล่น Human Torch ก็ไปดูก่อนได้นะฮะ เป็น 212 นะครับ วิธีการใช้ 212 ก็ง่ายๆนะ แค่เพียงเวลาเจอฮีโร่ก็ skill 2ไปก่อน แล้วค่อย skill 1แล้วค่อย skill 2อีกทีนะฮะ ถ้าไม่โดนเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้ฮะตีธรรมดาไปก่อนนะ โอ้ยฝั่งเขาครบ combo เลย ต่างคนต่างเจ็บนะฮะ และดูเหมือนด้านล่างจะมีประเด็นนะฮะ ไปช่วยจะได้เรื่องหรือเปล่า พีฮักนะฮะ skill 1ไม่โดนนะฮะ skill 2ออกมาก่อนนะฮะ ผมไปเจอคนเล่น Gambit มานี่ค่อนข้างโหดนะ เป็น Gambit ฟาร์มเนาะไปเจอมาก็โหดอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ผมว่าเขาก็คือ carry คนหนึ่งอ่ะเอาโอ้โห flicker ไม่พ้นนะฮะ จังหวะนี้แตกแน่นอนฮิวไปเสียฮิวไปแล้วนะโอ้ย skill 2ยังไม่มานะฮะโอ้แตกฟรีไปหนึ่งตัวนะฮะ โดน first KO ไป รู้สึกไม่ได้เล่นนานแล้วมันมึนๆนะดูมันตึงๆหัวมากเลยคุณผู้ชม <laughs> หมายถึงไม่ได้เล่น Human Torch ไม่รู้จะทำอะไรก่อน ดูเหมือน Scarlet Witch เขาจะเดินไปด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปสมทบนะ ไม่รู้จะทันเปล่าพี่ Black Panther สมทบนะ สวยครับพี่ สวยครับพี่ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ <laughs> จังหวะนี้เราก็ฟาร์มนะ ดูเหมือนจะไม่มีประเด็นอะไรมากมายนะ มีสไปเดอร์แมนมานะ โอ้ข้างล่างเราก็เก็บได้รัวๆนะ เก็บได้2ตัวแล้วนะ พี่เสือดำเรา ช่วงนี้กักตัว อยู่บ้านกันนี่คุณผู้ชมเล่นเกมอะไรกันบ้าง นอกจาก Marvel Super War ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้านล่างเลยหน่อยนะฮะ โอ้โห ผ่านมา4 นาทีแล้วนะคุณผู้ชม ไม่มีประเด็นเลยฮะ ไม่มีประเด็นสนุกสนุกให้เราเล่นเลยนะฮะ ฟาร์มอย่างเดียวเลย ใจเราโหยหาสงคราม จะได้มีคลิปสนุกสนุกให้เราดู โอ้โห พี่เสือเก็บไปอีก1ตัวฮะ สกอร์ 4-1 แล้วฮะ ดูเหมือนสไปเดอร์แมนนะ เขาจะอยู่ด้านล่างกัน3คนนะ เราเข้าชาร์จนะ <laughs> 2-1-2 ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เล่นด้วยนะ โอ้โอ้ด้านล่างมีประเด็นอีกแล้วนะฮะเมื่อกี้ Scarlet Witch วิ่งลงไปนะ เอาแล้วนะทางนี้ก็เก็บเสือดำนะแต่ฝั่งเราเปิดไปแล้วนะฮะเก็บ Scarlet Witch ไปด้วยนะฮะด้วยฝีมือของพี่เสือดำนะฮะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชมโอ้โหดูเหมือนฝั่งเขาจะเก็บเสือดำไปได้ใช่ไหมหรือว่าฝั่งเราอะผมมองไม่ทันแฮะ เอาแล้วพี่เสือดำโดนสไปเดอร์แมนนะฮะ skill หนึ่งมาแล้ว ulti ไปโดนหรือเปล่าโอ้โดนนะฮะโอเคเฮ้ยเขา flicker หนี oh my god โอ้ ตีอีกทีเดียวก็ตายแล้วนะฮะแต่เราก็โดนอีกทีเดียวเช่นกันนะโหเสียดายเลยโอ้ ผมขอโทษผมขอโทษ โอ้จังหวะเมื่อกี้นะคุณผู้ชมนะพี่เพนเทอร์บอกพี่เสือดำบอกว่านึกว่าจะได้ผมก็คิดว่าผมจะได้เหมือนกันแต่อีกทีเดียวก็ตายแล้วแต่ผมตีไม่ได้แล้วไง ไม่งั้นผมก็ตายแลกไปมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะฮะฝั่งเราตาย2ตัวฝั่งเขาตายแค่ตัวเดียวนะแล้วบ้านสภาพนี้จะแตกหรือเปล่าโอ้ย ulti ไม่โดนใครเลยเว้ย โอ้โหฝั่งเขาได้บ้านเราไปนะฮะป้อมแรกโอเคฮะได้ Arc Reactor กับรองเท้ารถ cooldown มานะพอจะช่วยทำให้เราท่า2ได้ทีมากขึ้นนะ ก็กะจังหวะดีๆนะ2-1-2ครับ จังหวะเดิมรู้สึกว่าจะไม่โดนใครแต่เรา ulti ไปแล้วโดนพี่ฮักคนเดียวนะฮะโอ้ดูเหมือนเพื่อนจะไม่ได้บวกต่อนะ ผมขี้เสียดายกัปตันอเมริกา และอีโบนี่มาก็เข้าไปข้างในนะฮะโอ้โหเก็บ Scarlet Witch ได้นะคาป้อมเลยนะโอ้โหเรา skill 2โดนไปนะแต่ ไม่โดนหรอเมื่อกี้ไม่โดนนะไม่ โดนสิครับ นึกว่าไม่โดนเมื่อกี้ฝั่งเราได้ป้อมบนไปนะฮะแลกกันนะครับสกอร์ตอนนี้9-4นะก็ค่อนข้างโอเคสบายๆ และข้างล่างพี่เสือรอจออีกแล้วนะเราจะได้ทันร่วมปาร์ตี้นี้หรือเปล่านะพี่เสือเปิดไปแล้วนะพี่ฮักจะตายนะแกมบิดนะฮะ2-1-2โอ้ยเขาก็โดดออกไปก่อนนะฮะแม่ ไม่ได้บูไม่ได้ปะทะกันเลย ตอนนี้ผ่านไป8นาทีแล้วนะฮะเกมยังไม่ไปไหนเลยนะฮะก็ โอ้โหไม่ค่อยบูกันเลยฮะเอาข้างล่างบูกันแล้วจะทันหรือเปล่ามีปาร์ตี้ไม่เรียกเรา <laughs> โอ้โหแล้วเขามาจ่อรอกันอย่างนี้นะฮะ จะมีบวกกันไหมอยากบวกแล้วอยากบวกจนตัวสั่นแล้วเนี่ย เอาแล้วครับพี่สไปดี้นะกระโดดมาแต่ไม่โดนเรานะเรากลางสามเหลี่ยมแต่ไม่โดนเนาะทำไมว่าวอะไรเช่นนี้ท่าหนึ่งก็ว่าวโอ้โห พี่เสือดำเข้าไปซัดพี่ฮักแล้วนะ โดน skill 2ตัวนะแต่ว่าดูเหมือนเขาจะถอยไปนะไม่บวกต่อนะ ฝั่งเราพี่เสือดำโดนเก็บไปนะฮะและดูเหมือนเดดพูลโอ้โห โดนกัปตันอเมริกาเก็บไป2ตัวนะฮะเกมนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ตัวถ่วงทีมไหมเนี่ย <laughs> skill ก็ยังไม่ค่อยจะโดนเลย แต่จังหวะนี้นะครับผมมาซุ่มด้านล่างนะฮะ ก็หวังว่าเขาจะบวกกันนะ <laughs> ใจโหยหาสงคราม <laughs> ฝั่งเขาสกอร์ก็ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะจะ10 นาทีแล้วนะ ผมนี่ก็เงินช้าสุดๆเลยนะ ฝั่งเรานะเปิดเสือดำเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็หวังว่าจะได้ไปนะฮะไม่มีใครมาขัดแต่ดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะไปเอาเซอร์เทอร์นะฮะ แล้วเราจะทำยังไง โอ้โหฝั่งเขาได้เซอร์เทอร์ไปแล้วนะฮะ โอ้พี่เดดพูลโดนไล่นะฮะเรา2-1-2นะฮะตาม step นะโอ้ท่า2ไม่โดนใครเลยเอาแล้วเอาแล้วผีเสือดำเปิดไปแล้วนะฮะดูเหมือนว่าเขาจะมาลึกเกินไปเขาก็เลยถอยไปนะฮะสกาเลตวิทจะตายหรือเปล่า ulti ไปเลยนะฮะเพื่อความชัวร์โอ้โห ฝั่งเขาได้เซอร์เทอร์นะฮะก็ ฝั่งเราก็ได้ฮีโร่มาแทนก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าน่าจะไม่คุ้มนะคุณผู้ชม เพราะว่าฝั่งเราเดดพูลก็ตายนะ โอ้โหพี่ฮักทุ่มผมนะแต่ skill 2ออกมาก่อนนะฮะดูเหมือนพี่ฮอกอายซอยยับเลยนะฮะ และยังไงยังไงมีบวกต่อไหมใจอยากบวกเต็มที่แล้ว โอ้เกมนี้ safe กันเหลือเกินนะแล้วฝั่งนู้นก็เรียกเซอร์เทอร์ออกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะฝั่งนู้นเรียกเซอร์เทอร์มาออกมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็ อาจจะได้บวกสมใจอยากที่ผมต้องการจะบวกและพี่กัปตันเปิดมาแล้วผมกด Eye Up of Agamotto นะโอ้โหโคตรสวยจังหวะเมื่อกี้ คือสวยสวยในแบบฉบับของผมนะแล้ว2-1-2ไป ulti ไปโดนใครหรือเปล่าไม่โดนนะ เขาสไปเดอร์แมนเข้ามาฆ่าอยู่ในบ้านนะแต่ว่า พี่ฮอกอายเราก็เอาเรื่องอยู่นะฮะตอนนี้ ของน่าจะนำสุดอยู่แล้วนะตอนนี้ฮอกอายฟาร์มครับฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆและดูเหมือนตรงกลางจะมีประเด็นหรือเปล่าแต่เลือดเราน้อยๆอย่างนี้ <laughs> ก็ไม่กลับบ้านนะตัวนี้เลือดมันเต็มง่ายคุณผู้ชมถ้าท่า2โดนเงื่อนไขง่ายๆเลยถ้า2โดนเลือดเต็มอย่างสบายแต่ว่าเลือดเราน้อยมากนะเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆนะฮะจังหวะไหนควรอยู่จังหวะไหนควรกลับนะแล้วก็ดูเชิงกันทั้งสองฝั่งนะฮะผัดกันต่อ skill นะเอาแล้วครับพี่เดดพูลเปิดเข้าไปนะฮะเรากลางท่า2เอ้าเวรกรรมอมตะทันไหมกด ulti ไปก่อนนะฮะอมตะต่อเลยนะฮะดูเหมือนสไปเดอร์แมนเขาหิวนะฮะโอ้เขาไปเอาตัวนู้นเอ้ยตามเราเหรอตามเราเหรอไม่น่าจะทันนะฮะโอ้โหฝั่งเรานะฮอกอาย legendary ไปนะเมื่อกี้เสียงเมื่อกี้โอ้ carry เกิดแบบนี้น่าจะสบายแล้วนะคุณผู้ชมเกมนี้ อุ้ย เพื่อนเรา ฆ่าฝั่งนู้นไป4ตัวแล้วนะฮะก็ขึ้นบ้านน่าจะไหวนะคุณผู้ชม ดูฮอกอายเกิดด้วยโอ้ฮอกอายเราได้บ้านป้อมกลางไปนะฮะ รู้สึกว่าเป็นตัวถ่วงจังเลยอ่ะ <laughs> เกมนี้รู้สึกตัวถ่วงจะจัดอีโบนี่มาเอาเราตายไปนะฮะกัปตันอเมริกาฆ่าไปได้ฮะฮอกอายจะโดนหรือเปล่ากระโดดหลบ ulti ไปแล้วนะฮะ เดดพูลเราเก็บป้อมบนแล้วแต่เลือดน้อยจะจัดกลางสามเหลี่ยมอย่างนี้โอ้โหแต่ไม่โดนใครนะเพราะมุมมันลำบากเหลือเกินนะ อยากจะ2-1-2คนท่า2มาแล้วฮะจะเข้าไปแล้วนะฮะ โอ้โห พี่ฮอกอายยิงตายก่อนนะ และสไปเดอร์แมนก็มานะ ดูเหมือนว่าฝั่งเรา HP จะ low ทั้ง3คนนะสงสัยต้องถอยก่อนนะฮะกัปตันอเมริกา ulti โดนเดดพูลฮะเดดพูลจะรอดหรือเปล่าเดดพูลไม่รอดนะฮะเรา ulti ไปฮะโดนกัปตันอเมริกาเก็บไปได้1ตัวนะฮะโอ้โหแต่ว่าสไปเดอร์แมนเก็บฮอกอายไปอ๋อยังไม่เก็บยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรเพื่อนเราโอเคครับผม อุตส่าห์ชมว่าแกมบิดฮีโร่มันก็โหดอยู่นะแต่โอ้โห เกมนี้แกมบิดเขาน่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะแต่ที่ผมเจอเขาเล่นป่าโหด อาจจะเป็นเพราะ item เร็วด้วยแหละ ครับผมเรียกรวมตัวเอาเซอร์เทอร์กันนะฮะ ก็เพื่อความได้เปรียบของเกมนะบวกเพิ่มไปอีก1ขั้นนะฮะ เอ้ยทำไมพี่เดดพูลเราหยุดนิ่งนะ โอเคครับพี่เดดพูล warp มาแล้วนะตรงกลางฝั่งเรา แต่พี่เดดพูลก็เข้าไปบูนะแต่ท่าสองมันโดน nerf แล้วนะมันแค่3วินะจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเอาแล้วฮะเรา ulti โดนไปนะฮะโดนแกมบิดไปนะฮะดูเหมือนเพื่อนจะต่อหรือเปล่า โอ้จังหวะนี้ผมก็ไม่กล้าเข้านะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันอยู่นั่นแหละฮะผมไม่ค่อยบวกกันเลย และตอนนี้นะฮะฝั่งเราเรียกเซอร์เทอร์มาแล้วนะฮะทางด้านบนนะฮะก็ เตรียมตัวขึ้นบ้านนะฮะ creep เราก็จะดันได้ทุกทางนะ2-1-2ต่อไปเล่นๆนะ ulti โดนพี่ฮักไปนะแต่เขากัน skill อยู่นะสกาเลตวิท ไม่โดน skill เราโหเรา skill ได้ต่อเนื่องครับจังหวะนี้โอ้ย skill 2โดนขัดนะ Eye of Agamotto กดรัวๆโอ้โห พี่ฮอกอายเราเก็บรัวๆนะเรา เข้ามาลัดช็อตท้าหนึ่งได้โอ้โห เกมนี้ถ่วงจริงนะแต่การถ่วงของผมก็คือพยายามอย่าตายนะถ่วงทีมคือทำอะไรไม่ได้จริงๆแต่เราไม่ตายเพื่อไปแจกแต้มให้ฝั่งเขานะ โอ้เกมนี้ก็น่าจะชนะไปนะเพราะว่ากัปตันอเมริกา กับสไปเดอร์แมนตายแล้วพี่ฮักก็ตายตามครับ โอ้โห เกมนี้ MVP น่าจะเป็นพี่ฮอกอายนะฮะเก็บรัวๆเลย โอเคครับได้มาอีก1ดาวนะครับผมสำหรับการไต่แรงประจำวันวันนี้และแน่นอน MVP เป็นพี่ฮอกอายนะครับผม
With arrows.
สำหรับ คนที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่างที่บอกเลยผมจะพยายามอัพคลิปทุกวันนะฮะมีข้อติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างเลยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะเล่นกับผมก็แอดมาได้เลยนะครับ ChatkaChat นะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ
Party, party, party. Party over here, over there, what? Party, party, party.
Don't keep no lines.
Y'all wanna know why you don't stop? Y'all wanna know why you don't flop? Let me tell you.